โร
อ่
ใช่ไหมพี่
เออเอาถูกต้องวันนี้ก็
า
เออ
มีความเคลื่อนไหวของยูโรมาฝากกันนี่แหละ
ค่ะ
เยอะเลย
ดีใจไป
นะครับทั้งยูโรที่เป็นทีมชาติที่กำลังจะแข่งกันรวมถึง
ค่ะ
นัดชิงฟุตบอลถ้วยของยุโรปสองถ้วยที่กำลังจะชิงกันในช่วงสัปดาห์นี้ด้วย
อ่า
อ่าช่วงปลายสัปดาห์นี้ที่มีสองถ้วยเลย
อ่าใช่
จัดไปค่ะพี่
เอาไปที่ไปที่ทีมชาติกันก่อนนะครับสำหรับยูโรสองพันยี่สิบ
ค่ะ
ก็อย่างที่เป็นข่าวมาเรื่อยๆทีมชาติต่างๆก็ทยอยประกาศตัวผู้เล่นกันออก
ค่ะ
อืม
มาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะพวกบรรดายักษ์ใหญ่นี่จะได้รับความสนใจหน่อยเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นคิวของทีมชาติสเปน
ค่ะ
กับทีมดูสเปนนะครับ นะอดีตแชมป์ยูโรปีสมัยละสาม
ค่ะ
อืม
นะครับประกาศรายชื่อออกมาเรียบร้อยยี่สิบหกคนเลยนะครับไม่ต้องเอา
ค่ะ
ไม่ต้องรอตัดตัวลุยส์เอนริเก้นะครับกุนซือทีมประกาศออกมาปรากฏว่าที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์หน่อยก็คือนี่แหละกัปตันทีมเรอัลมาดริดนะครับเซร์คิโอ
อืม ค่ะ
รามอส เอ่อไม่มีชื่อนะครับในยี่สิบหกคนสุดท้าย
อ้าว
เพราะว่าอันจริงๆแล้วคือรามอสเนี่ยเป็นตัวหลักของทีมสเปนทีมชาติสเปนมา โอ้สิบต้องมีสิบห้าปีอะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ชุดยูโรแชมป์ยูโรสองพันแปดเนี่ยเขาเป็นตัวหลักมาตลอดทุกทัวร์นาเมนต์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่ามารายการนี้เนี่ยไม่มีชื่อนะครับเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ตัวรามอสเองเนี่ยจริงๆแล้วก็ เอ่อเจ็บตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เล่นเกมอย่างเป็นทางการลงในฐานะตัวจริงไปเกมเดียวเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเรื่องของสภาพร่างกายก็ก็เลยไม่พร้อมนะครับแล้วก็
อืม
ก่อนที่จะประกาศตัวเมื่อวานเนี่ยหลุยส์เอนริเก้ก็
ค่ะ
ยกหูคุยเรียบร้อย
อืม
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความเข้าใจ อันดีระหว่างทั้งสองฝ่าย
อืม
ค่ะ
ตัวรามอสเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า ก็รู้สึกเจ็บปวดกับ
อืม
อ๋อ
การที่ไม่ได้เล่นทีมชาติอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเขาเล่นทีมชาติ
มาโดยตลอดเนาะ
แล้วเป็น แล้วเป็นตัวหลักด้วยไม่ใช่เป็นทีมชาติติดติดหลุดๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ยืนเป็นตัวหลักในเกมรับของสเปนมาเกินเกินทศวรรษอ่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ มาคราวนี้ต้องหลุดโผนะครับอายุนี่สามสิบห้าแล้วนะครับรามอสเนี่ย
ค่ะ
แต่เรื่องร่างกายเนาะ
ใช่ปีนี้เจ็บเยอะนะครับแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดที่ไม่ได้เล่นไม่ได้ช่วยทีมให้ได้มากกว่านี้แต่ว่าการ
อืม
สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาที่ตัดสินใจร่วมกันคือการพักแล้วก็เรียกความฟิตกลับมาเพื่อฤดูกาลหน้านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ก็อายุก็เยอะแล้วนะครับ ขณะที่ขุมกำลังของสเปนนะครับ
ครับ
ชุดนี้นี่ก็ อืม
มีตัวไหนบ้างมีตัวไหนบ้างเอาตัวเด็ดๆหน่อยเดียว
ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องบอกว่าหลายหลายตำแหน่งก็เรียกว่า ก็ถ้าเป็นแฟนบอลในยุคสักสิบปีเนี่ยก็จะรู้ว่าสเปนชุดนี้เนี่ยโอ้โหยุคถ่ายเลือดเลยแหละ
จ้ะ เอาเหรอ
ค่ะ
เรียกว่าตัวเก่าๆเนี่ยโอ้โหแทบไม่เหลือแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
ผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับดาวิดเดเคอาจากแมนยูไนเต็ดยังมาอยู่แต่ว่าสองอีกสองคนเนี่ยเป็นอูไนซิมอนจากบิลเบาแล้วก็
ค่ะ
อืม
โรเบิร์ตซานเชส
ค่ะ
ประตูของไบรตันนะครับเกป้าอาริซาบาลาก้าของเชลซีหลุด
อืม
อืม
ค่ะ
อ้าว
อ่าไม่ติด
ก็ไม่ได้อีก
นะครับ
คือรามอสก็ไม่ได้
เกม อืม
อ่าประตูก็ไม่มี
ก่อนสักต้นฤดูกาลที่เกป้าเกป้าเนี่ยยังเป็นมือหนึ่งอยู่เลยนะ
จ้ะ
แต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยก็ คน search รูปนี่พิมพ์ชื่อไม่ถูกกันเลยทีเดียว
อีกสักรอบไหม
เกป้าอาริซาบาลาก้าช่างมันเถอะไม่เป็นไร
อาลีสบานาก้า
เออคุณผู้ชมนึกนึกภาพคลิปเอาแล้วกัน เออ โอ้
สงสารคนหาดู
เอามาคน search ดิงงไปเลยอาริซาบาลาก้า เออ
แหม่
นะครับส่วน ส่วนเกมรับเนี่ยกองหลังเนี่ยมีชื่อของอเมริกลาปอกอ่าพิมพ์ถูกไหม ไม่ถูกเหมือนเดิม
ลาป๊อก
อ่ะ
อันนี้ก็เพิ่งได้รับสัญชาติฝรั่งเศสเมื่อเอ้ยขอไปได้รับสัญชาติสเปนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะ
อ่า
ก่อนหน้านี้เขาเป็นเป็นฝรั่งเศส
ทันใช่ไหมพี่ได้
อืม
ใช่
ได้สัญชาติเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่คือทันใช่ไหม
คือเขาเป็นเขาเป็นนักเตะ ฝรั่งเศสเชื้อสายบาสก็คือเป็นลูกครึ่งอ่ะพูด
อื
อ่
ง่ายๆ
ม
า
ก่อนหน้านี้เนี่ยเล่นทีมเยาวชนให้กับฝรั่งเศสแต่ว่าพอขึ้นทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ดูวี่แววแล้วไม่น่าจะติดฝรั่งเศส
อืม
อ๋อเธอก็เลยมาเปลี่ยนสัญชาติ
สเปน คุยกันแล้วก็อ้าว มาสเปนดีกว่านะครับ
เปลี่ยนซะเลย
ยังไม่เคยเล่นในทีมชาติเลยแต่ว่ามีชื่อติดด้วยและคาดว่าจะได้เป็นตัวจริงด้วย
อืม จ้ะ ชื่ออะไรนะพี่ขออีกที
ไอเมริกลาปอก
ลาป๊อก
กองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้
รอเรือสระอา
เออ
<laughs>
ประมาณนั้นแหละ
จ้ะ
นะครับส่วน
เนี่ยแหละอยู่ในทีมนี่แหละใช่ไหมอ่ะไปหาเอาไปดูเอา
อ่า นะครับส่วน
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วล่ะป๊อตอ่า
เอ่ออ่า นั่นแหละส่วนตัวดังๆก็ เซโกบุสเกตนะครับจาก เอ่อบาร์เซโลนาเช่นเดียวกับเปดรีเตียโกอัลกันตาร่าของลิเวอร์พูล
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอ่อโรดรีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็
จ้ะ
นักเตะจากแอตมาดริดทีมแชมป์ลาลิก้าฤดูกาลนี้ก็อย่างโกเก้กับมาร์กอสยอเรนเต้นี่ก็มากันทั้งคู่เลย
อื
นะครับ
ม
ส่วนที่น่าสนใจอย่างของทีมชาติสเปนชุดนี้คือ
คือ
ไม่มีนักเตะเรอัลมาดริดเลยแม้แต่คนเดียวนี่ประหลาดมากเลยนะ เหลือเชื่อเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทั้งๆที่จริงๆเรอัลมาดริดชุดนี้ก็มีนักเตะสเปนเยอะนะแล้วก็เซียนเดซีดานก็ใช้งานอยู่
อืม
เรื่อยๆ
อืม
ทั้งนาโชเฟร์นันเดสทั้งมาโกเซนซิโอลูคัสบาสเกสอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลุดไปเลย
เขาเจ็บไหม
ไม่
หรือเขาอาจจะ
ไม่เจ็บด้วย
อืม
ลองให้คนอื่นมาเล่นดูบ้าง
เขามีทีเขามีช่วงนั้นมีแข่งมีอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ มีก็ลงพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ลงตัวจริงสำรองว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าลุยส์เอนริเก้เนี่ยเขามีแกนของทีมของเขาที่ใช้มาเนี่ย
อ๋อ
ในฤดูกาลนี้
ค่ะ
ประมาณนี้
อ๋
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลือกทีมที่เขา
อ
มั่นใจ
ใช้งานมาตลอด
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็เป็นยี่สิบหก
ลองดู
อ่าใช่ยี่สิบหกคนของที่สเปนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะ ลุยยูโรกันในช่วงเดือนหน้าแล้ว
จ้ะ
ประมาณ สองสัปดาห์ เร็วเหลือเกิน
อืม
อีกสองสัปดาห์
นะครับ
แล้วก็แข่งกันไปอีกหนึ่งเดือน
ใช่ส่วนทีมชาติอังกฤษนี่คาดว่าจะประกาศคืนนี้แต่ว่าทีมชาติอังกฤษนี่อาจจะประกาศสามสิบคนประมาณ
ค่ะ
อืม
ก่อนจะไปตัดตัวอีกทีหนึ่งใช่
อ๋อแล้วค่อยไปตัดอีกทีนึงอ๋อ
นะครับ